ปู
รอมันนั่นมันนี่ฮะ
ถามแน่ว่านี่มันใจบ่ครับผมปูงวดนี่
มันใจคือเก่าแหละปู่
แม่นบ่ครับผม
<laughs> มันใจคือเก่าปู่
เอาครับผมเนาะดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ครับผมเนาะ จะมาตาม เลขลูกสาวปูจากกทมครับผมเนาะ
รู้จัก รู้จัก
มาให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ ครับผมปู
รู้จัก
ยังกับปู
รู้จักก่อน โอ้
แม่นบ่ครับผม
โอ้แม่นครับเป็นยังไง
แล้วปูครับผม
มัน มันเขาเรียกปูครับเป็นยังไง
และลูกสาวปูนี่ มาแล้วบอกครับผมมาจากกรุงเทพ
มาเลย
อ๋อ
เจ็ดแปด
เรียกกับปู
เจ็ดแปดวะเจ็ดแปดมากเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด มาหนึ่งตัวครับผมเนาะแม่นบ่ปู
แม่นน่ะไปเท่าไรตัว
งวดที่แล้วหากับซีที่ปูงวดที่แล้วนี่
แม่นน่ะ
งวดที่แล้วหากับซีครับผมเนาะ
เอาครับท่านผู้ชมแอดพหัสพอดี
ครับผมบอเถ่าครับครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ
งวดที่แล้วหากับซีที่ปู
แม่น
งวดที่แล้วสุดท้ายที่ปูเนาะครับเนาะงวดที่แล้ว
นั่น
เลขของลูกสาวปูหากับซี
บ้านนี้ นั่น
เลขของปู
บ้านนี้คนก็ถืออีก
หนึ่งตัวเดียวที่ปูงวดที่แล้วนี่
ยังว่าคนคนก็ถืออีกมัน
ครับปูเอากราบนมัสการครับปู
แม่นบ่ครับผมปู
เจ็ดสองของกูเนาะ
ครับปู
แม่นบ่
โอ
เว้ยสองเจ็ดเจ็ดสองมันแหละตัวมันเท่ากันหมู่
้ อ่า
แม่นบ่ปู
อืม
แปดกับแปดสามถือเตะปูแล้วหัน
ครับปู
แม่นบ่ปู
โอ้ยขับไปยังไง
คือมั่นใจแท้
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์
มาแล้วบอกพหัส
มาแล้วครับผม
มาแล้ว ลูกสาวปูโทรบอกแล้วมาครับผม
มาแล้วมา
มาแล้วจากกรุงเทพ
มาแล้วครับผม
เจ็ดกับแปด
โอ้ได้เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดครับผมเนาะ
โอ้ตรงกับของปูคักเถอะปู
ถือของปูเลยเจ็ดสองแปดสามเรียกบน
ครับ
งวดที่แล้วหากับสี่
ออก
หากับสี่ และของปู
หนึ่ง
หนึ่ง
หลักสิบลางงวดที่แล้วนี่
หลักสิบล่าง
ของปูก็เจ็ดเนาะเจ็ดกับห้าเจ็ดกับสองของปู
เจ็ดกับสองนะปู
เจ็ดกับสอง
นั่นแหละ
ชนกันเจ็ด
นั่นแหละ
ครับ
ชนกันเจ็ดเดียว
โอ้กระตรงกับเจ็ดสองเลยดิท่านผู้ชม
แปดกับแปดบนแปดสามเด็กปูเรียกปูแปดสามเห็นเลย
ครับ ครับปูแมนครับ
เนี่ยชนมา ถือทั้งบนทั้งล่างเนี่ย้
โอ
ถือ
ครับ
เอาสีปูคำว่าเนาะ
บ่ได้ปู นะ
เจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามแปดสามนะปู
นั่นแหละนั่นแหละมีเท่านั้นแหละ
อืม
แม่นบ่ปู
เออนี่ของปูก็มีแล้วสองกับเจ็ดเท่านั้น
อ่า
สองกับ
กันว่ามีสองกับเจ็ดนี่ก็บ่ถือ
ครับ
แม่นบ่ปู
อ่า
เออปูบอกเลยเนี่ย
หลักสิบลางปูนะ
เออนั่นแหละสองกับเจ็ด
สองกับเจ็ด
เจ็ดกับสองออกน้ำกันกอก
ครับปู
ออกน้ำกันรู้พอเห็นบ้าง
ครับผม
อืม
เจ็ดสองเนี่ยตัวมันสั่นเจ็ดสอง
ครับอืม
เจ็ดสองสองเจ็ดนี่อันแท้ๆถ้าเบิ่งได้
เจ็ดสองสองเจ็ดนะปูเนาะ
โอ้ครับ
ครับแปดนี่ก็ตรงกับแปดสามบนปูเนาะ
นั่นแหละ
ครับปูให้สามอยู่รักหน่วยบนท่านผู้ชมพี่น้อง
แปดสามนั่นถือ
แปดสามแล้วปู
ปูก็ได้
โอ้
แปดสามเด้
แปดสามเนี่ยอยู่แล้วเนาะ
ครับแมน
เห็นบ่ มีมีสองมีสามมีแปดเห็นบ่น่ะมอง
ครับ
มองมันบ่พิจารณา
ครับปู
เรียกบน
เอาปู
บนเด้อปู
เรียนบ่หันศูนย์มีศูนย์มีหนึ่งมีหกเห็นบ่หันออกนำกัน
ครับผมแมนครับ
บันก็มีสองมีสามมีแปดนั่น
สองสามแปดงวดนี้
มันถือแล้ว นั่นแล้ว
ครับปู
ออกนำกันดีๆเด้บ่ทันพิจารณาสูตรนี่
อ๋อ ครับผม
ครับผม
สามตัวนี่บ่ทันพิจารณาบน
สามตัว
ครับ
มีสองมีสามมีแปด
ปูคือว่าหลักหน่วยบนสามที่ปู
นั่นแหละได้สูตรเดียวสามเข้าสามสูตรหลายแห่ง
แมน สามตัวเดียว
แม่นบ่ครับผม
นั่นแหละ
กาวจังสิปูเจ็ดสามแปดสามเนาะ
นั่นแหละ
แม่นบ่
เจ็ดสาม
เขามีเท่านั้นแหละ
เจ็ดสามแปดสาม
เจ็ดสามก็ตรงกับลูกสาวปูไอ้ชัยภูมิเด้
นั่นแหละนั่น นั่นแหละเจ็ดสาม
เจ็ดสามแปดสาม
นั่น
อ่า
เจ็ดสองแปดสองนะปูเนาะ
แหละมี นั่นแหละมันนั่นน่ะมันถึกแล้ว
เนาะปู โอ
อืม้
ถึกแล้ว
โอ้วันนี้มาตรงกัน
เขาถือเบิดแล้ว
มาตรงกัน
เนาะค่ะ
เจ็ดกับแปด
ตรงเบิดแอเลียดเลยเห็นบ่
ครับปูอืม
บ่นี่นะบอกก่อนคือจะมามาหาก่อนมันได้ยินคักแน่
แมนปูเพราะว่ามีคนหนึ่งครับผมปูในช่องผมมันล่ะ
ปาด ปาด
เพิ่นไล่มาหาว่าเหล็กสาวปูเหล็กลูกสาวปูน่ะเจ็ดกับแปดหลายเหมือได้ปู
ค่ะ
แม่นบ่บัดนี้
ปาดโถมันคือยังคัก
ตรงกันอีหลีบ่ครับผม
โอ้
เพิ่นรู้จักที่ปูผมว่าสงสัยดิปู สงสัยเป็นมาจากเดียวกันครับผม
อ่า
มองเดียวกันครับผมเนาะ
มันมองเดียวกันเลยกับยิน
แต่มาจากวงเดียวกัน
ครับผมปู
มันสาขาเขาเนาะ
ครับ
ครับผม
ไปจำเบิดปีแต่ปีไก่มา
ปู
เบิดปีเลยนี่
ครับผมปู
ครับ ถ้าวิ่งนี่วิ่งเจ็ดกับแปดเล่นบ่ปู
โอ้ นั่นแล้วมันบ่ผิดมันบ่ผิดหรอก
อ่า แม่นท่านผู้ชม
มันมันมันเขาเรียกปูว่าเด้บางหันปูว่าบ่เอาซี่เฮ็ดบ่อนทิมกับปลาซี
ครับ
นั่นบันมันเข้าเบิดทั้งเจ็ดทั้งแปด
ครับปู
นั่นแหล้ว
โอ
เจ็ดกับแปด้
ค่ะ
นั่นแหล้ว
ครับท่านผู้ชมอืม
แปด
แล้วปู มันใจตัวเรียกปูเจ็ดกับแปดดิ
มวยของปูก็เจ็ดเหลือเจ็ดสองล่างเนาะ
ของปูเจ็ดเนาะเจ็ด
อืม
แปดแปดบนเนาะปูเอาแปดบนเนาะ
กับสองหลักสิบล่าง แต่ว่าของลูกสาวปูเจ็ดกับแปด
นั่นแหละปูเอาแปดบนเนาะแปดสามเนาะ
บนล่างได้ อืม แปดสามดิปู
สาม
แปดสามเจ็ดสามหันตัวปูซื้อไว้เบิดเลย
แปดสามเจ็ดสามบน
ปูซื้อไว้เบิดเหรอ
ครับผม
เขาเรียกปูนี่แหละ
แปดสามเจ็ดสามครับผมเด้อ
นั่นแหละ
อ่า
ปูวาครับผมเนาะ
ครับ
เรียกอีบัน
แล้วปูครับผม
ใจจะฟุ้งกับเจ็ดสาม
เพิ่นจับคู่เห็นบ่ปูลูกสาวปูจับคู่เห็นบ่ครับผม
ฮะ ตัวนี้แหละช่วงนี้แหละ
บ่ที่ว่าลูกเล็กลูกสาวปูไม่จับคู่ตัวไหนครับผมปู
นั่นแหละนี่แหละ ตัวปูบอกเวียนนี่แหละ
ตัว
เข้ากันอย่าไปว่า
เพิ่นให้เพิ่นให้
ตัวได้ปูเอาครับผม
เจ็ดสองนี่แหละ
โอ้ให้มาประกบตรงกับเลขปูเลย
เจ็ดสองกับแปด นั่นแหละมันมาเข้า
เจ็ดสองแปดสามหนึ่งบ่ปู
นั่นแหละ
ครับ
ใครก็มักเอาใส่ก็
อ่า
เอาใส่ตัวสองแปดมูนี่เอาใส่รถ
แม่นบ่ปู
ค่ะ
อ่า
แปดสองสองแปดก็เอาได้
อืม
แปดสอง
มาเขาเจ็ดกับสองนี่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสองมันผิดแล้วเก้ามันบ่เอา
ของ
เก่าบ่เอามาปู
บ่
เก่าบ่เอา
เก้าบ่เอาก็พอดีปูบอกว่าเก้าบ่เอา
ครับผม
ครับ
เนาะเห็นบ่
ค่ะ
นี่ลักลักทิบบนกับลักหน่วยบน
ครับปู
ศูนย์กับหก
ครับ
บวกสามคงที่เป็นเก้ามันบ่มี
ครับปู
ครับผม
ร้อยกว่างวดเลย
อืม
ครับ
บ่มีเก้าล่าง
ว่ามีเก่า
อืมตัว
ค่ะ
ครับปู
ตัวตัวหกนี่ก็บ่มี หนึ่งหนึ่งนี่บวกที่เป็น
ครับ
สี่มาใส่ก็เป็นหกนี่บ่มี
หก อ๋อ
ครับปู
ผิดทีเดียวแต่งวดที่สี่สั่นร้อยกว่างวดคือกันอันนี้
อืม
ครับผมปู
ค่ะ สี่คูมีแปดสองแปดสามเจ็ดสองเจ็ดสามบ่ค่ะปู
นั่นแหละมันสั่น
ค่ะ
แต่พอผู้เอาใส่เจ็ดสองแปดโอ้แปดสามเรียกบนแปดสามเจ็ดสามเท่านี้แล้ว
เขียนให้ เอฟ ซีทั้งช่องครับผมเนาะ
ค่ะ
ของปูอะ
เอาครับท่านผู้ชม
เรียกล่างก็เจ็ดสองสองเจ็ดเท่านี้กับสองหาเท่านี้
พาดเขียนให้แล้วครับพี่น้อง
กับสองหาเท่านี้
เลขลูกสาวปู่กทมพาด
อืม
กทมนั่นนะเออ
ก็มีส่วนหัน วิ่งเจ็ดกับแปดโลดเด้อไปสิ
อ่าวิ่ง
ค่ะวิ่งเจ็ดกับแปด
หาใจเอา
เจ็ดกับแปดครับผม
เจ็ดกับแปด
เจ้าบ้านเลข
วิ่งน้ำในพหัส
เลขปูดอก
หืม
เอาสิก็ได้เด่น
เขียนวิ่งน้ำแน่
ได้กัน
อืม
เด่นที่ปูเจ็ดกับแปด
อ่า
เจ็ดกับแปด
จับคู่ครับผมปูป่ะนี่
เอาปู
จับปูของปูมันก็ถือเจ็ดสองเลยเด้อ
ของลูกสาวปูไหมครับผม
นั่นแหละมันก็มาตัวนี้แล้วเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองแล้วก็ แปดสามบน
แปดสาม
เจ็ดสองแปดสาม
นั่นแหละมีเท่านี้เลย
ตอนนี้บ่ปูบ่แปดสองนะบ่ปู
มีเท่านี้เลย เอาก่อน
เออเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามแปด
เอา
นั่นเดียว
สองแปดสาม
มี
เจ็ด
พัด
เท่านั้นแหละ
สอง เจ็ดสามแปดสอง
ตัวเจ็ดนี่ใส่เจ็ดศูนย์น้ำเจ็ดศูนย์น้ำ ล่างล่างเจ็ดสองเจ็ดศูนย์
เลยปู
ตัวล่างนี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์น้ำเลขปู
ของไผ่ปูนี่
เลขของปูนี่แหละมันมาเข้ากันเด้ มาเจ็ดคือกัน
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์
มาเจ็ดหลักสิบ
เจ็ดสองเจ็ดศูนย์เพิ่น
เอาปู
เจ็ดสองอันนี้ปูตรงอันนี้ปูเจ็ดเจ็ดสองมี
อืม
อ่า
แล้ว
นั่นละเจ็ดศูนย์น้ำ
ปูเจ้าเจ็ดศูนย์
ล่องเจ็ดศูนย์
อ่าร่องเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เดปู
ล่างล่างล่องเจ็ดศูนย์
อ่า
ล่างร่องเจ็ดศูนย์
ล่างเด้
เจ็ดศูนย์
ครับ
เออนั่นละซุ่มซุ่มนี่เอาบนได้ซุ่ม
ครับปู
ค่ะ
เอาบนซุ่มลุ่มมีสามเอาบน
อืม ซุมมีสามนี่เห็ดติดบนมาปู
ติดบนสามลังหน่วยแท้
ครับ สามหลักหน่วย
ลังหน่วยบนแท้สามปู
โอ้
ลูกสาวปูเจ็ดกับแปดครับผมเนาะ ลูกสาวปูจับคู่ให้เจ็ดสอง แปดสองเจ็ดสามแปดสามครับผมแต่ว่าเลขเจ็ดศูนย์ของเลขปูสามแปดครับผมเด้อเพิ่มหนึ่งคู่เลยครับผมเนาะ
แปดสาม
นั่นแหละ
ค่ะเน้นล่างเนาะค่ะ
เพิ่ม เพิ่มให้หนึ่งคู่ครับผม
เน้นล่างของปูจะมีเจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์เน้นล่าง
อืมมีเท่านี้สองตัวเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เท่า
อ่า
อืม
มีสองคู่นี่แหละเลขปู
ครับ เลขปู
กับกับสองหาเท่านั้นตัวเก้านะ
อ่าสองหาตัวเก่า
อืมสองห้าล่างสองห้าล่าง
นี่ครับท่านผู้ชม นี่ชุดที่ปูเน้นของปูสามแปดเพื่อ
เออนี่แหละ
เอฟ ซี บริเบิงเนาะครับบ่าวเถา หยิบชุดตองวดไม่เบิงน้ำ
เออนี่แหละ
ห้าแปดสามเด้อครับพี่น้องครับปูง่ายหลักสามเป็นหลักหน่วยครับนี่ครับตัวที่ปูเน้นคือแปดสาม นี่ครับท่านผู้ชม
นึกบ่บ่เท่า
อ่านี่ อันนี้ของปูของลูกสาวปูใช่ผู้มี่เจ็ดสามห้าสาม นี่ครับผม เนาะครับ
มันใส่กันทุกเพื่อเถามันใส่กันมันจะได้คือกันบ่
ท่านผู้ชมเอาเอา อ่าคือกันเด้อเอาเลขบ่หลายตัวเด้อ
มัน
แม่นบ่
อ่าเห็นบ่
ตัวเดียวกันอยู่ มันตัวเดียวกันเนี่ย
นี่ครับผม
เจ็ดสองกระชน เจ็ดสามกระชน
นั่นเนี่ย
ค่ะ
บ่หลายตัวครับผมเนาะ
บ่หลายตัวครับ
แปดสามกระชน
นี่ครับ เจ็ดกับแปดมาหนึ่งตัวติปู
นั่นเนี่ย
ของปูเจ็ดกับเจ็ดกับสองติปู
มันไปคนละตัว เจ็ดกับสองของกูคันบ่มีอันสองตัวนี่ก็บ่ถืออีก
อ๋อ ครับผม
อืมครับปู
<laughs> เลขหลัง คันบ่มีเจ็ดกับสองนี่ก็บ่ถืออีกเด้เลขหลังเด้อนี่สิ
ครับ
ค่ะ
บอก
เลขล่างติปู
โอ้ยเบิดปีเนาะเบิดปี
เจ็ดกับสอง
ปูเพิ่มเจ็ดศูนย์มาล่างอีกตัวบ่ปู
ตัว ตัวเก่า เออเอาเอาศูนย์น้ำตัวนึง
เจ็ดศูนย์เพิ่ม
ครับ อืมเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
คันคือว่าเลขมันมาเจ็ดแปดนี่ก็ซื้อไปน้ำเด้อผู้ใดก็ได้เจ็ดแปดนี่มันออก
โอ
โอ้
น้ำกันก็มาเรียก
้
มาน้ำกัน
ของมัน
มานำกันได้เนาะค่ะ
มันบ่ปู
เออ
เจ็ดกับแปดเตี้ย
เออเจ็ดแปดคือก็ได้
โอ้
มันมากันอยู่ของเลขมัน
อืม
ครับ
ครับผม
นั่นมีส่วนนั้นหรอ
เห็นบ่ปู
ไปว่าโอ้เจ็ดแปดโอ้ยออกเจ็ดแปดไปบ่ ออกน้ำกันนี่เด้เด็กมัน
แต่ว่าถาม ถามมาหลายที่ปู
เออ
ว่าตัวเด่นเนี่ยครับผมของลูกสาวปูจากกทมนี่มาไปเพราะว่า
โอ้
ของเพิ่นนี่ เดินดีสู้งวดเนาะปู
ผู้งวดเดี๋ยว
เดินดีสู้งวดท่าน
จะปีกาย
เดินดี
ผู้ชม
เด้มา
ครับผมเจ็ดกับแปด
อ่า
มันจะออกน้ำกันก็เจ็ดแปดสี่ห้าอยากให้เอานะ
เจ็ด กับแปดมาหนึ่งตัวครับผมเนาะ
ครับ
ลูกสาวปูสามแปด
เลขปูนมีเจ็ดอยู่แล้วมันใจเจ็ดอยู่แล้วของปูนั่น อืม
มันบ่ปู
อืมเจ็ดแปดสี่มันออกน้ำกันก็ได้เด้
ของปูหลักสิบลางสองเจ็ดเก่าครับผมเนาะ
สองเจ็ดเก้าแต่ว่าปูตัดเก้าไปปูว่า
อืมเก่าเอาบ่เอาเด้อเก่าบ่
ตัดเก่าออก นี่ได้เก่าปูสองเก่า
คือเก่านี่เนี่ย
อ่ะเพราะว่าสองหลักสิบเด้ก็เลยปูเอาสองเก้าไว้นำ
นี่เนี่ย อันเก่านี่ปูบ่เอาเตี้ย
อ่า
คือหลักสิบบนนี่ ศูนย์กับหก บวกสามมาเซนเป็นเก้า
อ่า
อ๋อ
มันบ่มีจักงวด
โอ
ครับผม้ปู
ครับปู
ปูไรเบิ่งดอกบ่มีจักเทีย
ครับ
นั่นแหละบ่มีเก้าบานนี้ก็หนึ่งหนึ่งสิเอาสี่มาใส่เป็นหกนี่ก็บ่มีรางอีก
ครับปู
แม่นบ่ปู
เฮ้ยถ้าโดนหัน ว่าหันว่าหันก็บ่มีสี่
<laughs> สิว่าจังสันเนาะกับปูบ่มีเก่านี่
ว่าหันก็บ่มีสี่ปูก็ยังว่าเห็นบ่หัน
ครับผมแมนอยู่ครับผมปู
ครับ
มันตลอดมันผิดทีเดียวตัวนี้ตัว ตัวอัน ตัวหกนี่ผิดทีเดียว
ครับปู
ครับ
บาดนี้ตลอดอีกคือเก่า
ครับ
นี่ครับผมเด้อ
ค่ะปู
เลขลูกสาวปูจากกทมครับผมเนาะมาแล้วครับผมเจ็ดกับแปดครับผมเนาะ จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามแต่ว่าเจ็ดศูนย์ของผมปูเพิ่มเป็นตัวหนึงครับผมเนาะของปูสามแปดตั้งหากครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ชุด เต็มครับผมเนาะของปูครับผมปูสามแปดครับผม แคปหน้าจอครับผมนี่ครับ
ออกปั๊บมืออื่นนี่ปูก็ให้ปั๊บอีกคือเก่าน่ะ
แม่นบ่ปู
โอ้บ่ได้ไปเอา
ปู
ล่อมันนั่นมันนี่ฮะ
ถามแน่ว่านี่มันใจบ่ครับผมปูว่านี่
มันใจคือเก่าแหละปู
แม่นบ่ครับผม
มันใจคือเก่าปู
เอาครับผมเนาะ
มันนี่ก็ได้
นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ